ในส่วนของสเปคที่ผมพามาดูวันนี้นะครับผมก็เป็นสเปค i5 Gen 12 เลยตัวนี้นะครับผม i5 12400 ตัวนี้นะครับผมคือเร็วแรงกว่า Gen 10 Gen 11 คือแรงกบหมดทุกอย่างเลยแต่ราคาตัวนี้นะผม i5 12400 ตัวนี้มันไม่ได้ลงท้ายด้วย F นะครับผมราคามันจะแตกต่างจากเดี๋ยวผมจะเทียบราคาให้นะครับ 12400 ว่าราคาที่ลงท้ายด้วย F กับไม่ได้ลงท้ายด้วย F เนี่ย ราคาแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่นะครับแต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับตัวนี้คือข้อดีค่อนข้างเยอะกว่านะครับเพราะว่าถ้าใครจะเอาไป live stream อย่างเช่นพอเอามาจับคู่กับตัว RX 6500 XT เนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้ CPU ในการยิง stream เพราะว่าตัว RX 6500 XT มันไม่มีตัวถอดรหัสในการยิง stream ออกไปเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้พลัง CPU เลยนะครับแต่ทีเนี้ยพอมาเป็นตัว i5 12400 เนี่ยมันมีฟีเจอร์อย่าง Intel Quick Sync นะผมเราสามารถใช้ Intel Quick Sync ในการยิง stream ได้นะผมเมื่อคืนผมได้ลองไปแล้วกับ i5 71 ใช้ Intel Quick Sync ยิง stream 2 ช่องทางทางแฟนเพจทาง YouTube คือลื่นหัวแตกเลยแต่ถ้าเป็น i5 12400F นะครับราคาน่าจะต่าง กันประมาณ 1,000 1,500 นะครับถ้าเราใช้รหัส F ถ้าเราจะยิง stream เราต้องใช้พลัง CPU เพียวๆเลยนะครับมันอาจจะเหนื่อยไปหน่อยหนักไปหน่อยนะครับแต่ถามว่า1ช่องทางพอไหวไหมพอไหวอยู่แต่เดี๋ยวผมต้องเอามา test กันอีกหนึ่งทีถ้าผมว่ามันจะเป็นยังไงมันจะพอได้ไหมหรือว่าลื่นหัวแตกเดี๋ยวเรามาว่ากันแต่ตัวนี้ผม confirm เลยลื่นหัวแตกอย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อวานผมได้ test กับตัว i5 11400 ไปแล้วยิง stream 2ช่องทางคนใน stream บอกว่าให้10เต็ม10เลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็น Gen 12เนี่ยก็ใช้ได้ดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของ i5 Gen 12 หรือว่าเป็นตัว i3 Gen 2 เนี่ยคือมันมี cache ขนาดใหญ่ผม cache ก็คือหน่วยความจำที่อยู่ในตัว CPU มันทำงานคล้ายๆแรมเนี่ยแต่มันเข้าถึงข้อมูลได้ไวกว่าเร็วกว่านะผมการทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันการเปิดโปรแกรมสลับโปรแกรมไปมาเนี่ยไอตัว Gen 12 จะทำได้ดีกว่านะผมตัวนี้มี6 core 12 thread ถือว่าเพียงพอต่อการเล่นเกมเพียงพอต่อการทำงานนะครับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับลูกค้าที่สั่งประกอบคอมจากไลน์ป๊อกน้อยมากๆเลยที่จะมี i7 i9 ส่วนใหญ่จะเป็น i5 i3 i5 i3 นะครับเพราะว่ามันเพียงพอต่อการทำงานในอนาคตมากๆเลยนะครับนี่ กดตัวนี้คุ้มๆนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทถ้าไม่มี ถ้ามีรหัส F ลงท้ายจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับนี่แต่ถ้าใครไม่ได้ stream ไม่ได้แบบต้องการที่จะยิง stream 2ช่องทางเอาตัว i5 12400F ก็ได้นะผมจะประหยัดได้ประมาณ 1,000 1,500 นะครับประมาณนี้ก็ประหยัดได้หลายพันเลยเราอาจจะเอางบ 1,000 เนี่ยไปเพิ่มความจุแรมไปเพิ่มความจุ SSD ไปเปลี่ยนรุ่นการ์ดจอหรือว่าจะอัปเกรดรุ่นเมนบอร์ดก็ได้เช่นกันนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับไม่มี fix สเปคตายตัวต่อมาครับผมเมนบอร์ดก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นตัว S610M เป็นตัวเริ่มต้นสุดคุ้มเลยประหยัดประหยัดเลยนะตัวนี้คือราคาจะอยู่ประมาณ 2,800 ถึง 3,000 นะตัวเนี้ยนะครับก็สามารถใส่ i3 i5 i7 Gen 12 ได้อยู่นะครับตัวนี้เป็นของดีจาก MSI นะผมสล็อตการ์ดจอแข็งแรงนะผมมีเหล็กด้วยนะครับทำให้เราสามารถใส่การ์ดจอตัวแข็งแรงตัวใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็ในส่วนของแรมนะครับอันนี้ลูกค้า request มานะครับ ตัวนี้จะเว้นไว้ 1 ช่องเผื่ออัปเกรดแรมอีก 1 แถวในอนาคตก็เลยใส่ตัว 16 กิก bus 3200 1 ตัวไปก่อนนะผมอนาคตถ้าต้องการจะอัปเกรดแรมก็สามารถใส่ได้ผมลูกค้าสามารถแจ้งนะได้นะว่าจะเอา 16 กิก 2 แถวหรือว่า 16 กิก 1 แถวถามว่า 1 แถวกับ 2 แถวต่างกันไหมในส่วนของการเล่นเกมต่างกันนิดเดียวนะผมถ้า 2 ตัวมันจะเสถียร frame rate มันไม่ค่อย drop สักเท่าไหร่แต่ถ้าในส่วนของการ render ตัว 2 แถวมันก็ได้เปรียบมันจะ render ไวกว่านะผมแต่ก็ไม่ได้แบบไวกว่ามากอะไรแต่มี 2 แถวมันก็ดีกับแถวเดียวแต่ถามว่ามันรู้สึกไหมไม่ค่อยรู้สึกครับผมถ้าเราไม่ได้แบบวัดผล test ด้วยตัวเลขไม่ได้วัดผล test ด้วยตัวโปรแกรมแทบจะไม่รู้สึกนะครับนี่ก็เป็นแรม 16 กิกรองรับเกมที่กินแรมหนักๆนะครับผมถ้าแรม 16 กิกเวลาเล่นเกมที่กินแรมหนักๆมันจะไม่ค่อยกระตุกมันจะไม่ค่อยหน่วงหรือว่ามันอาจจะมีหน่วงมีกระตุกแต่มันจะหน่วงกระตุกน้อยกว่าแรมน้อยนะครับ ต่อมาในส่วนของการเก็บเกมเก็บข้อมูลต่างๆก็ใช้เป็น SSD M.2 500 กิกเลยนะผมก็เข้าถึงข้อมูลไวโหลดเกมไวโยกย้ายไฟล์ต่างๆไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมคนที่ประกอบผมส่วนใหญ่จะใช้เป็น SSD กันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันถูกลงแล้วก็สามารถเข้าเกมไวแล้วก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราอ่ะมันอ่านเขียนข้อมูลไวมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเปิดเครื่องเนี่ยแป๊บเดียวคือพร้อมทำงานแล้วนะครับต่อมาครับผมเราจะเล่นเกมพระเอกของเรานั่นก็คือตัวการ์ดจอตัวนี้เลย RX 6500 XT นะครับตัวนี้แรงนะครับผมแรงกว่า GTX 1650 นะครับแต่ถ้าอยากให้มันทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับก็ต้องเลือกซื้อ CPU ที่รองรับ PCIe 4.0 อย่างเช่นตัว i5 71 หรือถ้าเอาชัวร์เลยก็เป็นพวก Intel Gen 2 คือรองรับ 4.0 หมดแล้วนะครับแล้วก็ Mainboard ก็ถ้าเป็น 6.0 ก็คือรองรับ 4.0 แล้วนะครับต้องเลือกดูดีๆด้วยแต่ถามว่าถ้าเราไปใช้ 3.0 นี่ frame rate ต่างกันประมาณเท่าไหร่ประมาณ 10-15 เฟรมเลยนะครับผม ต่อมาครับผม Power Supply ก็จะเป็นตัว มาตรฐานเป็นตัวเกรดเริ่มต้น 610 วัตต์ตัวนับโวนะผมอยากอัปเกรดเป็นอีกเกรดหนึ่งก็ได้ครับผมเป็น 80 พัท600 วัตต์ของ Silverstone ก็ได้ผมเพิ่มประมาณ 700 วัตต์เพิ่มประมาณ 700 บาทนะครับถามว่าตัว 610 วัตต์ของนับโวเพียงพอต่อการจัดไฟเครื่องไหมพอครับผมแล้วก็ผมประกอบไปหลายเครื่องเลยแทบจะไม่มีปัญหาเลยนะผมถ้ามันมีปัญหาบ่อยผมคงไม่เอามาประกอบนะครับผมเพราะว่า ผมประกอบไปหลายพันเครื่องมากปัญหาน้อยมากๆเลยนะครับแบรนด์อื่นผมก็เคยใช้แต่มันมีปัญหาบ่อยกว่านับโวอ่ะนะพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับผมก็เลยเลือกที่ใช้นับโวนะผมเพราะว่าผมใช้แล้วปัญหาน้อยมากๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะผมเคสคอมพิวเตอร์จะเป็นตัว ITSONAS นะครับผมแถมพัดลมมาให้ถึง 3 4 5 6 6 ตัวเลยนะผมดูดลมเย็นด้านหน้า 3 ตัวนะผมดูดหลังออก 1 ตัวนะครับในส่วนของ พัดลม 2 ตัวตรงนี้นะครับก็จะกระจายลมภายในตัวเครื่องคอมนะครับนี่ลมก็จะเป่าขึ้นมาข้างบนนะครับก็ดูสวยงามนะผมอารมณ์คล้ายๆแบบเคสตู้ปลาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันบ้างนะครับนี่ ภายในนะผมด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรง นะครับกรองฝุ่นกรองขนแมวอะไรต่างๆนะครับผมดูดลมเย็นพัดลม3ตัวนะผมเอามา เป่าภายในผมให้ลมร้อนมันออกมานะครับ การปรับตั้งค่าปรับเป็น High นะครับปรับ High ประมาณ High นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เลเวลกันครับ นี่ครับตรงเลเวลประมาณ 90 เฟรม 80 เฟรม แต่นะผมมีแต่ ตรงเลเวลตอนเนี้ยคนมันยังน้อยอยู่นะครับถ้าคนเยอะกว่านี้นะครับ frame rate น่าจะอยู่ประมาณ 30-40 เฟรมนะครับแต่นี่คนมันไม่ค่อยเยอะไง นะครับแล้วก็ถ้าตอนมืด frame rate จะ drop ลงมาอีกนะครับถ้า frame rate drop ก็แนะนำปิดเงาอันนี้ช่วยได้เยอะหรือว่าเราจะไปปรับการตั้งค่าเป็น normal อันนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลย frame rate น่าจะแตะ100 up นะครับ โอ้ยเดี๋ยวตกโอ้ อันนี้ครับตอนกลางคืนแล้ว ตอนกลางคืน frame rate จะ drop ลงมาเหลือประมาณ47เฟรม48เฟรมนะครับ คือตอนกลางคืนมันกินสเปคหนักมาก ลองปรับเงาเป็น normal ดูหน่อย normal นะครับประมาณ50เฟรมลองปิดเงาเลยแล้วกัน ปิดเงาครับดีดมา90เฟรม ครับถ้าใช้ Aeron 3G ผมซื้อการ์ดจอมือ2ตัวในมาใส่เด็กครับเล่น FiveM ถ้าผมแนะนำให้เก็บตังไว้อัปเกรด CPU เป็น Ryzen 3400G แล้วในอนาคตก็ซื้อการ์ดจอมาใส่นะครับผมว่า 3000G เนี่ยมันมีแค่2 core 4 thread ถึงแม้ว่าคุณจะซื้อการ์ดจอโคตรแรงมาอัพแรมเป็น16 CPU มันไม่ไหวมันก็ไม่ได้แบบแรงแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม ไปครับเอ้ยถือว่าโอเคนะปรับสุดได้โอเคเลยอ่ะ ปรับสุดถือว่าเล่นลื่นนะ map ใหญ่ขนาดเนี้ย map ก็ถือว่าใหญ่นะเนี่ยปรับสุด เฮ้ยเชี่ยใครวะ ต้องสักบัตรไหมสักบัตรไหมล่ะ หนีดีกว่าวะ ไม่น่ารอดนะครับนี่ครับผมกับเกม PUBG ปรับสุด60 เฟรม70 เฟรมพอได้อยู่นะ การ์ดจอทำงาน 98% นะผมมุมขวาล่าง CPU ทำงานอยู่ที่ 24% นะครับผม 24% แล้วก็ความร้อนอยู่ประมาณ 60-70 องศานะครับ นี่ โอ้ถือว่าเล่นลื่นเสถียรมากเลยนะครับทุกคน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคนี่นะปรับสุดเลยจืดอ่ะ ตายแล้วโอ้ย รอประมวลผลแป๊บ นี่ครับดีดมาที่145โอ้170 200 เฟรมนะครับอันนี้คือหมอบแหละนะครับผมถ้าไม่หมอบ frame เดี๋ยวก็น่าจะ น้อยกว่านี้นะครับแอดไม่ขายคีย์บอร์ดยี่ห้ออื่นบ้างเหรอสีสันมันไม่ค่อยสวยโอ้ยนี่มันไม่สวยอีกเหรอมันเยอะมันมีสีให้เลือกเยอะนะครับผมแต่คีย์บอร์ดอันนี้ก็ พยายามเอามาขายนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าผมทุนไม่เยอะนะผมก็ตามที่404บอก Call of Duty Warzone ปรับการตั้งค่าแบบต่ำสุดนะครับ frame rate ที่ทำได้ประมาณ 60-70 เฟรมถือว่าทำได้ค่อนข้างเยอะเลย เฮ้ยเครื่องบินขึ้นไงวะ โอ้ยเยอะๆๆๆลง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 เดี๋ยวเพื่อนดาว นี่ครับ CPU ทำงานประมาณ 60% 50% นะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่แรมเครื่องกินประมาณ14 กิกครับผม กลับมาตั้งค่าครับมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง กราฟิกนะครับ Quality นี่ครับตามนี้เลย นะครับ แนะนำปรับต่ำนะ เอา ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกม Call of Duty Warzone นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเกม หนักๆกันบ้างนะครับ กับเกม Battlefield แต่เกม Battlefield ก็คงต้องปรับเป็นต่ำเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ปรับเป็นโลแล้วนะครับลองวิ่งดูสักหน่อย โหแบบ แมปกว้างจัดเลย ดูครับดูคน จะเยอะไปไหนเนี่ย ประมาณกี่คนวะ60คนนะครับผมจำผิดขออภัยด้วยฝั่งละ30คนนะครับ น่าจะใช่ครับฝั่งละ30คน นี่นะ Battlefield เป็นไง ใช้ได้ไหม ครับลองวิ่งดู ยิงนกมันจะตายไหมเนี่ย เขาให้มายิงคนผมมายิงนกนะครับ นี่ โห แมปใหญ่ๆ แต่มันก็มีแบบหน่วงบางช่วงนะครับ ต้องได้การ์ดจอที่แรงกว่านี้นะ โอเคครับผมสเปค วันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะผมในส่วนของรายละเอียดต่างๆสามารถดูใต้คลิปได้เลยนะครับผมส่วนถ้าใครมีงบประมาณนี้อยู่นะผมถ้าอยากเอาไปเล่นเกมอยากจะ stream 2ช่องทางสเปคนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะผมอยากปรับลด CPU เป็นรุ่นไหนบอกได้ผมอยากเพิ่มชุดน้ำอยากอัปเกรดชุดระบายความร้อนด้วยลมหรือว่าอยากจะเปลี่ยนเคสได้หมดเลยผมมีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตส่งฟรีทั่วไทยมีทีมงาน IT Support คอยช่วยเหลือเมื่อลูกค้าใช้งานแล้วเกิดปัญหาในด้านของโปรแกรมหรือว่าในด้านของ ในด้านของตัวเครื่องคอมสามารถทักมาปรึกษาสอบถามได้ที่เพจ adpok ได้เลยนะครับผมสามารถทักช่องทางเพจหรือว่าจะ add ไลน์ ID @adpok สเปคคอมก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะมา stream สเปคอะไรก็เดี๋ยวมารอติดตามเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งของให้ลูกค้าก่อนนะครับผมยังไงก็วันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูนะผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะผมช่วงค่ำๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ